ได้หน่อยนะว่องไวจ้ะว่องไวร้อยเดียวก็สวยได้จ้ะวันนี้วันเดียว วันนี้วันเดียวลดไปเลยใหม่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 ๆตัวละร้อยตัวละร้อยเดียวจ้ะ เนี่ยได้ครับ
นับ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 
ดีนะมันยังหยุดให้เราเนาะ
ก็อย่างนั้นเลยเฮียหยุดก็
ฮะ
หยุดก็ไม่เท่าไหร่หรอก
คนกลับก่อนแล้วนะ แปดร้อย
มีค่ะ
เท่าไหร่อะคะ